สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะพาทำปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะคะไว้ทำทานกันที่บ้านนะคะทำอาหารง่ายๆตามแม่โอกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ ส่วนผสมแรกที่แม่โอใช้นะคะ เป็นปลาหมึกนะคะ หั่นชิ้นทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ และอันนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะคะ ซอยตามขนาดที่ชอบนะคะ ไข่ไก่นะใช้อยู่3ฟองนะ อันนี้เป็นนมข้นจืดนะคะอันนี้เป็นต้นหอมกับขึ้นช่ายนะคะ หั่นซอยตามชอบเลยนะคะ พริกชี้ฟ้าก็เหมือนกันนะ หั่นเฉลียงเฉลียงไว้นะคะ อันนี้ก็ผงกะหรี่กระเทียมนะคะ น้ำตาลนะแล้วก็อันนี้เป็นซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเนาะ แล้วก็สุดท้ายเป็นแครอทนะคะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการทำเลยนะคะ ตอนแรกเราทำน้ำซอสก่อนนะ ใส่ผงกะหรี่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไข่ไก่เนาะใส่ไข่ก็ตอกใส่ไปเลยนะคะ ทั้งหมด3ฟองเนาะพอตอกไข่ไก่เสร็จเรียบร้อยนะคะ นมข้นจืดใส่ลงไปเลยค่ะนะใส่รวมกันไปเลยเนาะพอได้แบบนี้เราจะตีส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วทีนี้อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลเนาะ ใส่น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกเผาเพิ่มเติมมานะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปนะคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะพอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยเราจะพักส่วนนี้ไว้นะคะ นี่นะนี่ได้แบบนี้พักไว้นะคะ แล้วมาตั้งกระทะนะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันพืชนะสัก2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วทีนี้ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะกระเทียมตำให้หยาบๆนะคะ ผัดให้กระเทียมหอมก่อนนะคะ เป็นกระเทียมไทยเนาะในคลิปใช้กระเทียมไทยนะคะ พอได้ที่ละเราใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะนะ หั่นชิ้นได้ตามชอบเลยนะ หอมหัวใหญ่นะคะ เราจะผัดให้หอมหัวใหญ่มีกลิ่นหอมนะ ไม่ต้องให้เละมากนะคะ เอาแค่ให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ ก็ผัดปลาหมึกนะคะ การผัดปลาหมึกจะไม่ได้ผัดนานนะ ผัดแป๊บเดียวนะ ถ้าเกิดผัดนานปลาหมึกจะเหนียวเนาะแล้วก็ใส่แครอทลงไปนะคะ ใช้ไฟแรงในการผัดนิดนึงนะ จะได้รวดเร็วนะคะ มันจะได้อร่อยนะ พอได้แบบนี้ละปลาหมึกเริ่มสุก เอาซอสใส่ลงไปที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปนะ แล้วก็ ไม่ต้องคนบ่อยนะ คนแป๊บนึงนะ พอให้เขาเซตตัวเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ผักโรยไปได้เลยนะถ้าเกิดว่าผัดนานเนี่ย เดี๋ยวไข่เดี๋ยวน้ำซอสของเรานะ มันจะ ไม่อะไรไม่นิ่มไม่จุยซี่ มันจะแข็งนะ แล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ ได้แบบนี้แล้วก็ยกลงจากเตาจัดเสิร์ฟได้เลยเห็นไหม ไข่กำลังดีเลยเนาะโอเคนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ลองไปทำตามดูนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้แม่โอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ